สวัสดีค่ะ วันนี้เพื่อนๆจะได้เรียนเรื่องการหารจำนวนเต็มกันอีกครั้ง ซึ่งในบทเรียนนี้จะมีกรณีการหารจำนวนเต็มที่เพื่อนๆควรรู้เพิ่มเติมด้วย อยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเรามาทบทวนเรื่องการหารจำนวนเต็ม และการหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารก่อนนะคะ เพื่อนๆยังจำกันได้ใช่ไหมคะว่า ผลหารนั้นเกิดจากการนำตัวตั้งมาหารด้วยตัวหาร และตัวตั้งก็หาได้จากการนำตัวหารมาคูณด้วยผลหาร และยังมีใครจำการหารระหว่างจำนวนเต็มด้วยจำนวนเต็มที่เคยเรียนไปในคาบที่แล้วได้บ้างไหมนะ ถ้ายังจำไม่ได้ เราไปให้พี่อพอลโลทบทวนให้ฟังกันนะคะ แล้วถ้าเรานำจำนวนเต็มลบ หารด้วยจำนวนเต็มลบ จะได้ผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มบวก หรือลบกันแน่นะ เราไปศึกษาหลักเกณฑ์จากบทเรียนที่ผ่านมา แล้วลองนำมาใช้เรื่องนี้กันนะคะ
เราได้เรียนมาแล้วว่าการหาผลหารเราจะหาจำนวนที่มาคูณกับตัวหารแล้วได้เท่ากับตัวตั้ง แต่เนื่องจากการคูณจำนวนเต็มเราจะใช้ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนมาคูณกันแล้วจึงพิจารณาว่าผลคูณจะเป็นจำนวนเต็มบวกหรือลบ ในการหารเราใช้ค่าสัมบูรณ์เช่นเดียวกันโดยมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาดังนี้ 1. ถ้าตัวตั้งและตัวหารเป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่ หรือจำนวนเต็มลบทั้งคู่ จะได้คำตอบคือผลหารเป็นจำนวนเต็มบวก 2. ถ้าตัวตั้งหรือตัวหารตัวใดตัวหนึ่งเป็นจำนวนเต็มลบ จะได้คำตอบคือผลหารเป็นจำนวนเต็มลบ
เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจมากขึ้น เราลองไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างนี้ต้องการหาผลหารลบ36 หารด้วย 4 จะเห็นว่าตัวตั้งเป็นจำนวนลบ ตัวหารเป็นจำนวนเต็มบวก ผลหารต้องเป็นจำนวนเต็มลบ เราหาค่าสัมบูรณ์ของลบ36 ได้ 36 ค่าสัมบูรณ์ของ 4 ได้ 4 แล้วเอา 36 หารด้วย 4 ผลลัพธ์ได้ 9 เป็นผลหารตัวอย่างต่อมาให้หาผลหาร 120 หารด้วยลบ6 จะเห็นว่าตัวตั้งเป็นจำนวนเต็มบวก ตัวหารเป็นจำนวนลบ ผลหารต้องเป็นจำนวนเต็มลบ เราหาค่าสัมบูรณ์ของ 120 ได้ 120 ค่าสัมบูรณ์ของลบ6 ได้ 6 แล้วเอา 120 หารด้วย 6 ผลลัพธ์ได้ 20 จำนวนตรงข้ามของ 20 คือลบ 20 เป็นผลหาร
มาที่ตัวอย่างที่ 3 กันต่อเลยนะคะ จงหาผลหารของลบ24หารด้วยลบ12จะเห็นว่าตัวตั้งเป็นจำนวนลบ ตัวหารเป็นจำนวนลบ ผลหารต้องเป็นจำนวนเต็มบวก เราหาค่าสมบูรณ์ของลบ24ได้24ค่าสมบูรณ์ของลบ12ได้12แล้วเอา24หารด้วย12ผลลัพธ์ได้2
ตัวอย่างต่อมาจงหาผลหารของลบ75หารด้วยลบ3จะเห็นว่าตัวตั้งเป็นจำนวนลบตัวหารเป็นจำนวนลบผลหารต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเราหาค่าสมบูรณ์ของลบ75ได้75ค่าสมบูรณ์ของลบ3ได้3แล้วเอา75หารด้วย3ผลลัพธ์ได้25และตัวอย่างสุดท้ายจงหาจำนวนเต็มที่แทน b แล้วทำให้ได้ประโยคที่เป็นจริง b หารด้วยลบ5เท่ากับ2จะเห็นว่าผลหารเป็นจำนวนเต็มบวกและตัวหารเป็นจำนวนเต็มลบ b จะต้องเป็นจำนวนเต็มลบ b หารด้วยลบ5เท่ากับ2ดังนั้น2คูณด้วยลบ5เท่ากับลบ10หลังจากที่ได้ดูตัวอย่างไปแล้วเพื่อนๆคงสรุปได้แล้วใช่ไหมคะว่าการหารจำนวนเต็มที่ตัวตั้งและตัวหารเป็นจำนวนเต็มลบนั้นผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นจำนวนเต็มบวก เอาละค่ะถึงเวลาที่เพื่อนๆจะได้ทำแบบฝึกหัดเพื่อเป็นการทบทวนกันแล้วล่ะค่ะ สนุกกันไหมคะเพื่อนๆกับการหารจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ คราวหน้าเราจะไปดูการหารจำนวนเต็มด้วย0กับ1กันว่าผลที่ได้จะเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สนุกกันไหมคะเพื่อนๆกับการหารจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ คราวหน้าเราจะไปดูการหารจำนวนเต็มด้วย0กับ1กันว่าผลที่ได้จะเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ